นโยบายที่ 6 ดิจิทัลวอลเล็ต
นโยบายข้อที่ 6 เดี๋ยวคุณสมบูรณ์ต้องมาย้ำต่อนะคะ <laughs> นโยบายข้อที่ 6 ก็คือเรื่องของ ดิจิทัลวอลเล็ตนี่เป็นมหากาพย์เลย นะก็มีมารายงานทุกวัน คำถามง่ายๆก็คือว่า ท่านไปซื้อท่านขึ้นรถเมล์ค่ะ ขึ้นรถเมล์ท่านจ่ายเงินลมหรือท่านจ่ายเงินบาทคะ จ่ายเงินบาท เราไปซื้อก๋วยเตี๋ยวเราก็จ่ายเงินบาท เรานั่งแท็กซี่เราจ่ายค่าแท็กซี่ก็เงินบาทถูกไหมคะ แต่ทำไมท่านถึงเอาเงินบาทไปทำเป็นเงินลมแล้วต้องเอาเงินลมกลับมาเป็นเงินบาท นี่ไงมันชัดเจนมันชัดเจนแล้วทุกคนเนี่ยรัฐมนตรีว่าการตอนนี้นายกไม่ได้เป็นรัฐมนตรีว่าการพลังงานแล้วเมื่อก่อนไม่ใช่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังพูดไม่เก่งก็เลยไม่มาออกแถลงก็ให้รัฐมนตรีช่วยหนุ่มหล่อสองท่านมาออกแถลงทุกวันเรื่อง ดิจิทัลวอลเล็ตจะเอาเงินจากตรงไหนมาจะไปกู้จากตรงไหนมาเอาเงินจริงมาเป็นเงินลมและเอาเงินลมกลับไปเป็นเงินจริงแต่ดอกเบี้ยของจริงนะคะต้องจ่ายเป็นเงินจริง ไม่ได้ได้มาฟรีๆทีนี้คำถามก็คือว่า วันนี้เนี่ยมีใครบ้างไหมคะถามค่ะถามเป็นความรู้ของอีฉันเองมีใครบ้างไหมคะเห็นรัฐมนตรีหรือท่านนายกพูดเรื่องปัญหาปากท้องของประชาชน วันนี้เนี่ย โรงงานปิด คนงานถูกลอยแพลอยแพหนึ่งคนหมายถึงกระทบอีก3คนคือคนในครอบครัวภรรยาและลูก